นางพลอย จะตื่นหรือยัง มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
อืม แม่ ไปแล้วนะ เฮ้ย ก้าวเท้าขวาผิดอีกแล้ว วันนี้ต้องเกิดเรื่องร้ายแน่ๆเลย ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น สตรอเบอรี่ toast นะครับยังไงก็ฝากรีวิวด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพอชิมเสร็จเดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันมันคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาค้นในลิ้นชัก
อืม
ที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉัน
วินมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับพี่
ไปบ้านหมอดูนะคะ
หมอไหนครับ
เดี๋ยวบอกทางก็ได้ เฮ้ย จอดจอดจอดโอ๊ยตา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 ย
เนี่ยเหรอว่าบ้านหมอดู
หืม Hmm.
โอ้ ศักดิ์สิทธิ์จังไรจริง
<laughs> เองต้องการ เองต้องได้
ลาแล้วนะคะคุณหมอ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลมึงโคตรศักดิ์สิทธิ์เลยอะไม่น่าเชื่อเลยโอ้ยกูอยากจะเมาให้ฟัง
สวัสดีค่ะพ่อหมอ
มีเรื่องร้อนใจมาละสิเนื้อคู่ใช่ไหมล่ะ
รู้ได้ไงอะ
ข้ารู้ว่าเองอะทำงานด้านรีวิวร้านกาแฟ โทษทีจ้ะลูกทองซนน่ะ พอบอกแล้วอย่าไปดูเดอะฟาสเยอะลูกเอ้ยหึ อะไรนะ ดวงเองเนี่ยกำลังจะเจอเนื้อคู่นะเร็วๆเนี่ย
พ่อหมอรู้ได้ยังไงอะคะ
ลูกทองมันบอกแต่เองอะมีกรรม กรรมบังซะ
กรรมเยอะนี่เอง ออกจะสวยขนาดนี้
ต้องทำการแก้กรรมเองต้องไปทำบุญที่วัดไหว้พระปล่อยปลาเป็นคู่นะ
ทำแล้วเขาจะมาเลยไหมคะอีกนานไหมคะหมอเขาจะหล่อไหมอะคะ ถ้ามันไม่ได้ผลนะคะคือพ่อหมอช่วยบอกหนูหน่อยสิคะ
ว้าอีหนูนี่ ฮัลโหลอะไรนะไปทำพิธีเปิดร้านข้าวขาหมูเหรอพรุ่งนี้เหรออืมได้ได้ได้โอเคแปดโมงนะอืม โอเค
ไหว้พระ ทำบุญปุ๊บ เนื้อคู่มาปั๊บ คุณคะ
หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงหรือไทย บ่งบอกความ
ว้ายเธอขอบคุณมากนะยาถ้าไม่ได้เธอเนี่ยฉันแย่จริงเลยนะเนี่ยอุ้ยไปละเธอ ขอบคุณมากนะบ๊ายบาย
บุญนำพาหรือวาสนาโน้มนำถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้
เองไปทำตามพิธีกรรมที่ข้าบอกนะ
หน้าฉันเองวะเนี่ย จิงจกทัก โบราณบอกห้ามออกจากบ้าน
ไงอีนางชะนี ตื่นจากฝันได้แล้ว
เลือกมาเลย จัดมาเลยค่ะหมอ